White Channel เสนอ โลกสวยด้วยอิสลาม
เฮีย เสื้อโปโลล็อตเนี้ยผมสั่งทอจากโรงงานใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเฮียมา cancel ผมแบบเนี้ยผมจะทำยังไงล่ะครับเฮีย โหเฮียผมแย่มากเลยนะถ้าเฮียทำแบบนี้เนี่ย แล้วผมจะไปหาลูกค้าที่ไหนล่ะครับเฮีย เฮียฮัลโหล เฮียกลับมาคุยให้รู้เรื่องก่อนเฮีย
มีปัญหาที่ทำงานเหรอครับ
อืม ลูกค้าโทรมายกเลิกออเดอร์ทั้งหมดอะ เสียหายหลายแสนแน่เลยคราวนี้
ผมว่าเราทานข้าวก่อนดีกว่าครับ เผื่อว่าจะคิดอะไรดีๆออก
อืม ใครตักข้าวให้ฉันเยอะแยะละเนี่ย ฉันเพิ่งกินไปเมื่อตะกี้นี่เองนะ
คุณทวินครับ นี่มันเที่ยงแล้วนะครับ เมื่อเช้าคุณเองก็ทานไปนิดเดียวเอง
เที่ยงแล้วเหรอ เอ๊ เที่ยงนี้ฉันมีประชุมนี่นะ นายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสจะมาเยี่ยมที่โรงงาน เดี๋ยวสมคิดเออ สมชาย สมหมาย สมเสร็จ ไปช่วยเตรียมชุดสูทเนคไทโกโก้ให้ฉันนะเดี๋ยวฉันนี่จะไปประชุมกับนายก อย่าให้ฝรั่งมังค่ามันว่าได้ล่ะ แล้วนี่ใคร ชื่ออะไรเนี่ยเราเนี่ย สุชาติ หรือว่ามาโนด
บังครับผมนะครับเด่นครับ
เด่นดอกมาดูเออฉันแหละชอบมากเลยนะเวลาที่เล่นตลกเนี่ยอืมฉันชอบมุกถาตีหัวมากเลยวันหลังอ่ะเล่นอีกนะ กินข้าวกันดีกว่านี่นี่นี่ท่าทางจะอร่อยอันนี้นะ อ๋อ เออเออไม่เอาไปเลยถ้าน้ำพริกไป
เอ้ย โอ้ยอะไรกันนักกันหนาเนี่ย เอ้า
เปียกอ่ะ
พี่หมาย ทำไมไม่เอาผ้าอ้อมมันอันใส่ให้บังเขาอะ
อันนั้นหมดเลยครับ ผมโทรไปบอกคุณเด่นแล้วตั้งแต่เมื่อวาน แต่คุณเด่นน่ะลืมซื้อมาไงครับ
โอ้ยฉันจะบ้าตายตัวเองยังเอาตัวเองไม่รอด นี่ต้องมาแบกรับภาระคนหลงหลงลืมๆอีกเลยเนี่ย โอ้ย
สุชาติเออเด่นดอกมาดูเออเด่น
อ้าวพี่หมาย แล้วบังอ่ะ
แกทานยาแล้วก็หลับไปแล้วครับ
เออนี่พี่หมาย ผมว่าผมส่งบังไปอยู่สถานสงเคราะห์คนอนาถาดีกว่าไหม ผมว่า ผมว่าผมรับไม่ไหวแล้วอะ ไหนจะเรื่องงาน และนี่ก็บังอีก ผมว่าบังอยู่เนี่ยก็ยิ่งทำให้ผมห่วงหน้าพะวงหลัง จะเต็มที่กับงานก็ไม่ได้ ขืนเป็นแบบนี้เนี่ยนะ อีกไม่นาน ธุรกิจผมต้องล่มแน่ๆ
ขอถามหน่อยสิครับ คุณเด่นรู้ได้ไง ว่าที่มีกินมีใช้อย่างทุกวันนี้ เป็นริสกีของคุณเองทั้งหมด
ยังไงอ่ะผมไม่เข้าใจ
บางทีที่คุณเด่นมีริสกีเพิ่มพูนอาจจะมาจากที่ตัวคุณดูแลพี่ชายของคุณก็ได้นะครับ
พี่หมง สวัสดีครับพี่หมง ว่าไงนะครับ ไม่ cancel order แล้วเหรอครับ โอ้โหขอบคุณมากครับพี่หมง ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมจะทำตามออเดอร์ครับผม โอเคครับแล้วเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปอีกทีนะครับ ครับผมครับครับสวัสดีครับ ทำดีล่ามากเลยพี่ หรือว่า นี่จะเป็นแบบที่พี่พูดไว้
รายงานจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าได้มีพี่น้องสองคนในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งคนหนึ่งไม่ได้ทำงานแต่จะไปหาท่านนบีเพื่อศึกษาศาสนาและอีกคนหนึ่งจะออกไปทำงานดังนั้นคนที่ออกไปทำงานจึงร้องเรียนต่อท่านนบีเกี่ยวกับพี่น้องของเขาว่าเอาเปรียบเขาท่านนบีจึงได้กล่าวแก่เขาว่าบางทีท่านอาจได้รับการประทานริสกีโดยผ่านกิจการของเขาก็ได้หะดีษซอฮีฮ์รายงานโดยอัตติรมิซี
โลกสวยด้วยอิสลาม